บีม ผมรักคุณนะ
หรอ
คุณธนพัฒน์คะ ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะลูกสาวของดิฉันไม่ใฝ่ต่ำหรอกค่ะ
ครับคุณแม่
เราแต่งงานกันนะบีม
แต่งงาน แกจะเอาอะไรมาแต่งกับฉัน อย่าบอกนะ ว่าแกจะเอาดอกไม้กระจอกกระจอกช่อนี้มาแต่งฉัน
นั่นไงคุณธนพัฒน์แม่บอกแล้ว
ครับคุณแม่
บีม ทำไมทำแบบนี้ล่ะ
ไอ้ไส้เดือน หน้าสังกะสีผุอย่างแกเนี่ยมีอะไรไปคู่ควรกับน้องบีมของฉัน
บีม ถามจริงเหอะ พี่กับมันต่างกันตรงไหน
อะไรนะ แกยังจะถามคำถามนี้อีกเหรอตาแกบอดหรือไง แหกตาดูสิแหกตาดูนี่เขามีรถหรู เขาเป็นผู้จัดการโรงแรม แอล เค ที สามารถจัดงานแต่งให้ฉันได้ใหญ่โต แล้วแกล่ะมีอะไร
บีม บีมรู้ได้ไงว่าพี่ไม่มีอะไร ถึงขนาดไม่สามารถแต่งงานกับบีมได้
ก็ตั้งแต่ลูกสาวฉันคบกับแก ยังไม่เคยได้อะไรจากแกเลย แค่นี้มันยังพิสูจน์ตัวตนของแกไม่พออีกเหรอ ไอ้กระจอก
เฮ้ยไอ้ไส้เดือน เอาอย่างนี้ ถ้าแกสามารถหาแหวนเพชรมาให้น้องบีมของฉันได้ ฉันจะยอมถอยให้แก ฉันจะยอมให้แกกลับมาคบกับน้องบีม แต่ถ้าแกไม่มีปัญญา แกก็กลับไปลงรูคุยดินของแกไปไอ้ไส้เดือน
ได้ ฉันจะเอาแหวนเพชรไปให้เธอบีม
อุ๊ยได้ด้วยเหรอชาติหน้าตอนไก่ขันฉันจะรอนะ
ไปขึ้นรถกันดีกว่าครับคุณแม่
ไปลูก
ตามไปที่โรงแรม แอล เค ที นะเว้ยไส้เดือน
คุณออม เช็คให้ผมหน่อยสิ ว่าโรงแรม แอล เค ที ใครเป็นเจ้าของ ขอบคุณครับ
เชิญนั่งได้เลยครับคุณแม่
พี่นาย
จ๋า น้องบีม
ทำไมวันนี้โรงแรมไม่มีพนักงานเลยล่ะพี่นาย
นั่นน่ะสิคุณธนพัฒน์
ที่วันนี้โรงแรมของเราไม่มีพนักงานอยู่เลย ก็เพราะว่าโรงแรมมันยังไม่เปิดนะสิ
ฮะ ยังไม่เปิด
ใช่
คุณธนพัฒน์คะ
ครับคุณแม่
ยังไม่เปิดแล้วพวกเราเข้ามาแบบนี้ไม่เป็นอะไรเหรอคะ
คุณแม่ครับ ถึงผมเพิ่งจะมาเป็นผู้จัดการที่โรงแรมนี้ แต่อำนาจของผม เหลือล้นครับคุณแม่
อืมนี่สิถึงจะเหมาะเป็นลูกเขยของแม่
เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันดีกว่าครับ
ดีลูกแม่เริ่มหิวแล้ว
เดี๋ยวเชิญห้องอาหารทางนู้นเลยครับ
ไปลูกไป
ไปน้องบีม ขอโทษทีนะครับ วันนี้โรงแรมยังไม่พร้อม เลยสั่งอาหารข้างนอกมาทานก่อน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่นาย อาหารอะไร บีมก็ทานได้ทั้งนั้นแหละ ขอแค่ได้อยู่ใกล้ๆพี่นาย
อุ๊ย สงสัยไรเดอร์มาส่งอาหารแล้ว แกมาทำไม
ฉันก็มาตามคำท้าของแกไง
ไอ้ไส้เดือน ต่อให้แกใส่สูทแกก็ไม่สามารถพังงาดขึ้นมาเป็นมังกร อย่างพวกฉันได้หรอกเว้ย
ดีสุดอย่างแกมันก็เป็นได้แค่มังกือเท่านั้นแหละ
มองแค่ภายนอก ก็ดูถูกผมต่างๆนานาขนาดนี้เลยเหรอครับ
พวกฉันไปดูถูกแกตรงไหน ไหนแหวนเพชรที่จะเอามามั่นลูกสาวฉันฮะ ไอ้กระจอก
นี่ยังไงล่ะครับแหวนเพชร
แหวนเพชร
ของจริงหรือเปล่าน่ะ
ของจริงครับ
ไอ้ไส้เดือน แกคิดว่าแกตบตาฉันได้เหรอ ไอ้แหวนกันหลัวแบบนี้อะนะสำเพ็งก็มีขายเว้ย คุณออม สวัสดีครับ
หวัดดี
พี่นาย ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นใครเหรอ ทำไมต้องสวัสดีเขาด้วย
นี่คุณออม กรรมการผู้จัดการบริษัทของพี่
ฮะ กรรมการผู้จัดการ สวัสดีค่ะ
โอ้ยโรงแรมสวยมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ คุณธนพัฒน์
ครับคุณออม
ยังไม่มีคำสั่งเปิดโรงแรม คุณใช้อำนาจอะไรมาเปิด ไฟเปิดมันทุกดวง แอร์เปิดมันทุกตัว ถามหน่อยสิใครจะเป็นคนจ่ายค่าไฟ
ขอโทษครับ ขอโทษครับคุณออม
คุณมะเดี่ยวคะ
ครับคุณออม
ฉันเช็คแล้วนะคะ โรงแรมนี้อยู่ในเครือบริษัทเราค่ะเพิ่ง renovate เสร็จ
อ้าว อย่างนี้ก็หมายความว่าแกเป็นลูกน้องฉันนะสิ
ไอ้ไส้เดือน แกพูดดีๆนะ ใครลูกน้องแก
หยุดนะ
ครับคุณออม
ห้ามก้าวร้าวกับคุณเดี่ยวเขานะ เธอรู้ไหมว่าคุณเดี่ยวเขาเป็นใคร
ไม่ทราบครับคุณออม
เขาคือ ประธานกรรมการบริษัทของเรา
ท่านประธาน ขอโทษครับท่านประธาน
ขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ
พาคนนอกบุกรุกโรงแรมก้าวร้าวใส่ผู้บังคับบัญชา โทษที่ได้รับคือ ไล่ออกสถานเดียว
ไล่ออก
บีม
ผมขอโทษครับคุณออมผมขอโทษครับท่านประธานให้ให้โอกาสผมเถอะนะครับ
ไงอะลูก เราไล่ออกแล้วเนี่ย
นะครับท่านประธาน นะครับ
คุณแม่ พี่เดียวรวย พี่นายตกงาน
เราพลาดอะไรไปเนี่ยลูกไม่น่าเลย
นี่แหละนะสิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
โอ้ย โอ้ยจะขนหมดไหมเนี่ย
ที่นี่สินะ ไอ้บ้าทำอะไรของแกเนี่ยไม่รู้จักระมัดระวัง
ขอโทษนะครับคุณ คุณเป็นอะไรมากหรือเปล่าครับ
เจ็บสิถามได้หืย
เอ้ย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 
เดี๋ยวฉันจะให้เสียเจ้าของสวนทุเรียนไล่แกออก หืย ผิวฉันจะช้ำไหมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนครับคุณ
อะไรอีก
คุณ ช่วยผมยกของหน่อยได้ไหมครับ คือผมต้องรีบเอาไปส่งลูกค้ากลัวว่ามันจะไม่ทันนะครับ
ทำไมฉันต้องช่วยแกฮะฉันมาที่นี่เพื่อเป็นเมียเสียเจ้าของสวนทุเรียนไม่ได้มาเป็นจับกังแบบแก ชิ ไอ้กระจอก
คุณ คุณ
ค่ะคุณแม่ฝนถึงแล้วค่ะ พร้อมสิคะทำไมจะไม่พร้อม รับรองได้เลยค่ะว่าเจ้าของสวนทุเรียนต้องเลือกฝนแน่นอน ค่ะคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่ตัดชุดสวยๆรอไว้ได้เลยนะคะ คุณแม่แค่นี้นะคะจุ๊บจุ๊บ
คุณเก็บอะไรเหรอครับ
ไม่ได้เก็บอะไรนี่อย่ามามั่วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้โดน
ไม่ได้มั่วนะครับก็เมื่อกี้ผมเห็นคุณเก็บอยู่จริงๆ
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้เก็บอ่ะ
ครับครับไม่ได้เก็บก็ไม่ได้เก็บ ไหนๆก็ไหนๆแล้วคุณช่วยผมยกของหน่อยได้ไหมครับพอดีผมรีบเอาของไปส่งให้ลูกค้า
ตายนี่แกกล้าใช้คนอย่างฉันเลยเหรอถ้าเล็บฉันพังถ้าชุดฉันเปิดฉันอยากจะรู้เหลือเกินว่าน้ำหน้าอย่างแกจะมีปัญญารับผิดชอบไหม
งั้นไม่เป็นไรครับ ผมขอโทษด้วยครับ
แกจำไว้นะถ้าฉันได้เป็นคุณนายของเจ้าของสวนทุเรียนเมื่อไหร่แกจะเป็นคนแรก ที่ฉันจะเฉดหัวแกออกจำมาไว้
หลังนี้ก็ไม่ใช่ เฮ้ย หลังไหนเนี่ยเดินหาหลายหลังแล้วนะ น่าจะเป็นหลังนี้ละมั้ง คุณ ทองคุณตกหรือเปล่าคะ
อุ้ย ใช่ครับ ของผมเองครับ ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ คราวหน้าคราวหลังก็ระวังหน่อยนะคะ
ครับ
ฉันขอตัวก่อนนะคะ
เออคุณเดี๋ยวก่อนครับ
คะ
เออ คุณช่วยผมยกลังทุเรียนหน่อยได้ไหมครับพอดีผมรีบจะเอาไปส่งให้ลูกค้า
ได้สิคะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ฉันมันลูกคนสวน แค่นี้สบายมากค่ะ มาค่ะเดี๋ยวฉันช่วย
ขอบคุณมากนะครับ
ทุเรียนโลเท่าไหร่คะเนี่ย
อ๋อหมื่นสองครับ
โอ้โห แพงมากกว่าทองอีกนะคะเนี่ย
ผมล้อเล่นครับ
โธ่ฉันก็นึกว่าเรื่องจริง
เดี๋ยวกล่องนี้ผมยกให้แล้วกันครับ
การคัดเลือกคนที่จะมาเป็นสะใภ้สวนทุเรียนสิบไร่ มูลค่าร้อยล้าน ง่ายๆแค่คุณสามารถแกะทุเรียนได้ คุณก็มีโอกาสที่จะได้เป็นสะใภ้เจ้าของสวนทุเรียน
ร้อยล้านเลยเหรอคะ
ใช่ครับกติกาก็คือสามารถใช้อะไรในตัวช่วยแกะก็ได้ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยครับ
ทำอะไรของเธอเนี่ย
ก็ใช้วิธีฉลาดฉลาดแกะทุเรียนนะสิ
ฉันไม่ยอมปล่อยให้สวนทุเรียนตกเป็นของคนอื่นหรอก
ถอยไปโอ๊ย โอ๊ย ทำไมมันแกะยากแกะเย็นอย่างนี้เนี่ย
อุ๊ยถอยไปหน่อยสิ
โอ๊ยเมื่อไหร่จะแกะได้สักทีเนี่ย
แล้วของฉันจะสวยไหมเนี่ย
ดีนะ พกติดตัวมาด้วย
ถือว่าเก่งมากเลยนะครับที่ทั้งสามคนสามารถแกะออกมาได้ขนาดนี้
ค่ะ คุณนุ๊กตัดสินเลยค่ะ
ผมไม่ได้เป็นคนตัดสินหรอกครับเดี๋ยวลูกชายเจ้าของสวนทุเรียนเขาจะมาตัดสินด้วยตัวเอง
แล้วเมื่อไหร่เขาจะมาล่ะคะคุณนุ๊ก
นี่ไงครับมาพอดีเลย
สวัสดีครับทุกคน
นี่มันไอเด็กจับกังที่ยกของอยู่ข้างหน้านี่คะคุณนุ๊ก
นั่นสิคะคุณนุ๊กเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ
ไม่ผิดหรอกครับนี่คุณปีเตอร์ลูกเจ้าของสวนทุเรียนที่กำลังตามหาเจ้าสาวอยู่ไงครับ
ลูกเจ้าของสวนทุเรียน ที่แท้คุณก็เป็นลูกเจ้าของสวนทุเรียนนี่เอง แหมพอเปลี่ยนชุดนี่ก็ดูดีขึ้นเยอะเลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ คุณปีเตอร์ดูหล่อเท่มากเลยนะคะ ถ้าเราได้แต่งงานกันคงเหมาะสมมากแน่ๆ เป็นไงคะ ผ่านไหมคะ
แล้วของฝนล่ะคะเป็นไง
เสียใจด้วยนะครับ คนที่ผมมองหาไม่ใช่คนที่รักสบายไปวันๆโลภและชอบดูถูกคนอื่นจำไว้นะครับคู่ชีวิตที่ดี ต้องขยันพร้อมส่งเสริมกันไปในทางที่ดี และต้องมีความรักความเมตตาให้กันและกัน
งั้นก็หมายความว่า
ใช่ครับ หมายความว่าพวกคุณสองคนไม่ผ่านการทดสอบ เชิญกลับไปได้เลยครับ
เออแต่ว่า
เชิญครับ เดี๋ยวก่อนครับ
อะไร
คืนเงินผมด้วยครับถ้าไม่อยากโดนจับ
ฉันวางไว้นี่นะหยิบเองก็แล้วกัน คุณแม่คะหนูไม่ผ่านนะคะเขาให้หนูปอกทุเรียนโอ๊ยคุณแม่ลองปอกเองเลยนะคะ
คุณคนเดียวนะครับที่ผ่านการทดสอบ
แต่เป็นฉันมันจะดีเหรอคะ
คุณนี่แหละครับดีที่สุดสำหรับผมแล้ว
ถ้าอย่างนั้น ฉันขอฝากตัวด้วยนะคะ
ยินดีครับ สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย
ธรรมดาค่ะฉันเป็นลูกคนสวนก็ต้องตอบสวยอยู่แล้ว
ผมหมายถึงคุณนะครับ
หนูบีมหนูคุยกับคุณออมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมลูก
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณแม่ คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ งานนี้มีคนหน้าแตกชัวร์
ดีลูก แค่ให้มันหน้าแตกแค่นั้นแม่ยังไม่พอใจแต่การนัดคุยโปรเจกต์ครั้งนี้ ต้องทำให้ชีวิตคู่ของมันกับลูกชายแม่แตกกันไปข้าง
คุณแม่จะทำยังไงเหรอคะในเมื่อพี่ปีเตอร์รักมันจะตาย
แม่หนูบีมหนูไม่รู้อะไรตาปีเตอร์เขาทุ่มเทกับโปรเจกต์มากแล้วยิ่งโปรเจกต์นี้มูลค่าสูงเกือบห้าสิบล้านยังไงถ้าลูกหมูมันทำพัง ตาปีเตอร์เลิกกับมันชัวร์
แบบนี้บีมก็จะได้ตำแหน่งคนรักของพี่ปีเตอร์แล้วนะสิคะคุณแม่
แน่นอนลูก <laughs> ไปไปเรารีบไปข้างในกันเถอะเดี๋ยวยายลูกหมูมันจะสงสัย
ค่ะคุณแม่
คุณแม่คิดอะไรอยู่นะถึงพาเรามาเลี้ยงอาหาร หรือว่า คุณแม่จะเอ็นดูเราแล้ว
สวัสดีค่ะคุณลูกหมู
คุณบีม
บีมขอนั่งด้วยคนนะคะ คุณลูกหมู
เออ
ได้ไหมคะคุณแม่
ได้สิจ้าหนูบีมหนูได้สิทธิ์นั้นอยู่แล้ว
คุณแม่ชวนคุณบีมมาด้วยเหรอคะ
ก็ใช่สิ ทำไม แกจะใจแคบไม่ให้เขานั่งร่วมโต๊ะหรือไง
เปล่าค่ะ
ดี ไม่มีปัญหาก็ดี
โอ้โห อาหารน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ เอ๊ะ ทำไมเตรียมไว้อีกสองที่ล่ะคะคุณแม่
ก็วันนี้จะมีแขกคนพิเศษมานะสิ
เออ ใครเหรอคะคุณแม่
เดี๋ยวแกก็รู้เองแหละ
อ๋อ ค่ะ อาหารร้านนี้น่าจะแพงน่าดูเลยนะคะ
ก็แพงอยู่แล้วแหละแต่แพงสำหรับคนอย่างเธอนะ เพราะสำหรับฉันกับหนูบีม ไม่แพงเศษเงิน
อุ๊ยคุณแม่พูดแบบนี้ คุณลูกหมูจนเหรอคะ
โถโถหนูบีมคนอย่างมันเขาเรียกว่าจนซะยิ่งกว่าจนอีกลูก <laughs> ขนาดเสื้อผ้าดีๆที่มันใส่อยู่ ก็เงินของตาปีเตอร์ทั้งนั้นแหละจ้า
คุณแม่
ไม่ต้องมาเรียกฉันด้วยน้ำเสียงและสายตาแบบนั้น ฉันพูดความจริง
โหยพูดแล้วก็เห็นใจลูกสะใภ้คุณแม่นะคะไม่มีอะไรดีเลยแม้แต่อย่างเดียว
นี่คุณคะ
หนูบีมอย่าเรียกมันว่าลูกสะใภ้แม่เลย แม่ฟังแล้วก็ด่าหู จริงๆแม่อยากได้หนูเป็นลูกสะใภ้มากกว่านะหนูบีม แต่ตาปีเตอร์ไม่น่าหลับหูหลับตา เลือกใครบางคนแถวนี้มาประดับวงตระกูลแม่เลย
ไม่เป็นไรนะคะคุณแม่บีมยังอยู่ตรงนี้เสมอ
งั้นหนูว่าหนูขอตัวกลับก่อนดีกว่าค่ะ หนูอยู่ที่นี่แล้วหนูรู้สึกอึดอัดยังไงก็ไม่รู้
นั่งลงเดี๋ยวนี้นะ แกยังไปไหนไม่ได้อย่ามาทำตัวเสียมารยาทกับฉันเหมือนไม่มีใครสั่งสอน แกห้ามไปไหนทั้งนั้นจนกว่าแขกที่ฉันนัดจะมา ถ้าคุยเสร็จเมื่อไหร่ แกจะไปกินหญ้าที่ไหนก็เรื่องของแก
อุ๊ยตัวอะไรกินหญ้านะคะคุณแม่ หรือว่าจะเป็น หมอหมอ
ขอโทษที่ให้รอนะคะ
อ้าวคุณออมมาแล้วเหรอคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทุกคนคะ นี่มิสเซเลน่าค่ะ มิสเซเลน่า this is our guest.
Hello everyone.
Hi. Welcome to Thailand.
Thank you. Nice to meet you all.
ลูกหมูเธอไม่คิดทักทายเขาหน่อยเหรอ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่คะหน้ามันซีดเป็นไก่ต้มเลยค่ะ
คุณออมคะยายลูกหมูมันเป็นคนบ้านนอก อย่าไปถือสาเลยนะคะที่มันไม่รู้ภาษาฝรั่ง <laughs> เชิญนั่งนะคะคุณออม
มิสเซเลน่า please have a seat. เออคุณจุ๋มคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ มิสเซเลน่าอาจจะไม่ได้อยู่ร่วมทานอาหารด้วย เพราะว่าติดประชุมด่วนนะคะ
I'm sorry.
No worry ไม่มีปัญหาเลยค่ะเรื่องแค่เนี่ยเล็กน้อย
ค่ะ งั้นคุณลูกหมูเรามาเริ่มคุยกันเลยดีไหมคะ
คุย คุยอะไรเหรอคะ
ก็ที่คุณปีเตอร์ให้คุณลูกหมูมาคุยงานแทนไงคะ อืมไม่สะดวกตรงไหนหรือเปล่าคะ
เออ ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยนะคะ ไม่มีใครบอกเลย คุณแม่คะ คุณแม่รู้เรื่องนี้หรือเปล่า
อ้าวก็แกเป็นคนบอกฉันเองไม่ใช่เหรอ ว่าแกจะคุยธุรกิจแทนตาปีเตอร์ ฉันก็เลยให้หนูบีมเรียกคุณออมกับมิสเซเลน่ามาให้ไง คุยซะสิ
อ้าวอ้าวอ้าวเป็นถึงภรรยาท่านประธานบริษัทยักษ์ใหญ่ ไม่มีความสามารถในการคุยกับลูกค้าให้สามีเหรอจ๊ะ ถ้าเธอทำไม่ได้ ฉันจะทำแทนแล้วนะ
สรุปว่ายังไงคะ มิสเซเลน่ามีเวลาไม่มากนะคะ ถ้าจะนัดมาเล่นๆแบบนี้ก็ไม่โอเคนะคะ ออมกับมิสเซเลน่าสามารถยกเลิกโปรเจกต์ได้เลย โดยไม่ต้องจ่ายค่าเสียหาย
เออ
คุณลูกหมู Do you have anything to say to me?
เอ้า ตอบไปสิคะ I think she cannot speak English.
<laughs> พูดไม่ได้แบบนี้ อับอายวงตระกูลฉันจริงๆ <laughs> วันนี้แหละตาปีเตอร์จะได้ตาสว่าง
I'm sorry to waste your time. My English is not fluently, but I can communicate.
It's not a big deal. At least you can communicate. That's fine. Moreover, I don't have much thing to say. I just want to talk with you.
คุณแม่คะ
Shall we begin?
Okay.
Thank you for today. I hope to see you next time.
My pleasure to meet you too.
ไว้เจอกันตอนเริ่มโปรเจกต์นะคะคุณลูกหมู
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่ยายลูกหมู แกพูดภาษาอังกฤษได้ยังไง
คนที่เขาไม่พูด ไม่ได้แปลว่าเขาพูดไม่ได้นะคะ ฉะนั้นใช้สติไตร่ตรองให้ดีก่อนทำอะไรลงไป จะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลังนะคะ เจอกันที่บ้านค่ะคุณแม่
ลูกหมู ลูกหมูเดี๋ยวก่อนลูกหมู ลูกหมู
โอ๊ย คุณแม่ แบบนี้หนูก็อดเป็นลูกสะใภ้คุณแม่เลยสิคะ
อย่าห่วงเรื่องนั้นเลย ห่วงแม่ก่อน ตาปีเตอร์ต้องเล่นงานแม่แน่ๆเลย
โอ๊ยบีมเซ็งอ่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน